คนไข้ถามมาว่าอายุน้อยเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ไหมคะ
ข้อเข่าเสื่อมถามว่าเจอในคนอายุน้อยได้ไหมก็ต้องตอบว่าจริงๆเจอได้ครับ แม้ว่าโอกาสเจอจะน้อยหน่อย เพราะว่า ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันจะเกิดจากการใช้งานมาหนักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอายุน้อยแล้วเป็นเนี่ยมักจะเกิดจากการที่เขาจะต้องมีกิจกรรมที่จะต้องไปทำแล้วมีการใช้ข้อเข่า อย่างรุนแรง อย่างเช่นเป็นนักกีฬา นักกีฬาวอลเลย์ นักกีฬาบาส นักกีฬายกน้ำหนัก เพราะว่ามีการลงน้ำหนักเข่าเยอะ หรือเป็นคนที่พับเข่างอเข่า อย่างหนักหน่วงมาเป็นเวลานานนะครับ พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมตั้งแต่อายุน้อยๆได้
อืมอาการปวดจากข้อเข่าเสื่อมอะค่ะมันแยกจาก สาเหตุอื่นๆได้ยังไงบ้างคะ
โดยปกติเราจะต้องมาซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนครับว่าอาการปวดเข่าที่คนไข้เป็นเนี่ยมันเหมือนกับอาการปวดจากข้อหรือว่าเป็นอวัยวะอื่นๆแถวๆข้อ ซึ่งก็มีได้ตั้งแต่ตัวเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ เส้นประสาทพวกนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วหลังจากที่ซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายไปครับ เราจะวินิจฉัยได้ค่อนข้างเยอะแล้วว่าอาการเนี่ยเหมือนกับปวดข้อหรือว่าปวดที่บริเวณอื่น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจเราก็จะมีการส่งเอ็กซเรย์เพื่อดูว่าข้อเข่าเป็นอย่างไรบ้างครับ